สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง มาพี่น้องมา วันนี้ก็สิมา ถึงเวลามาทำกับข้าวกินกัน อันนี้ก็อีขาวขอยกระจอดอยู่ข้างๆนี่ล่ะ รถตู้นอนสาวลาวบ่าวอีสานนะพี่น้องเด้อ ต่อไปนี้บ่าวเบียร์ก็อีใส่ซื้อว่าเป็น รถตู้นอนสาวลาวบ่าวอีสานเลยพี่น้อง น้องมานามีบ้านเคลื่อนที่แล้วครับผม ไปไหนมาไหนก็นอนในนี่แหละ ผ้าแพรห่มยัดใส่หมองเบาะแล้วก็นอนรถ รถตู้นอนออนทัวร์ของเรา มีเงินค่าน้ำมันเมื่อไหร่แล้วก็จะ ปิดเทอมน้องมานาแล้วก็ออนทัวร์กันเลย ถ้าน้องมานาปิดเทอมบ่าวเพชรก็จะทำเป็นรถตู้นอนออนทัวร์สาวลาวบ่าวอีสาน
นอนใส่นอนเบาะ
นอนบ่ <laughs> เอามันนอนได้เด้ล่ะ อืม เขาการปูมันมีได้ล่ะแบบชุดซื้อมาแบบซุปเขาเบาะมันก็นอนได้
น้ำไปปิดน้ำไม่ค่อยนะ
รถตู้นอนออนทัวร์สาวลาวบ่าวอีสาน ขึ้นเหนือล่องใต้ ค่ำใสนอนนั่น ค่ำใสนอนนั่นมาด้านบ่าวพิษค่ำไหนนอนนั่นเอออ่ะสำหรับคลิปนี้เจ้าจะทำเมนูอะไรครับคุณแม่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
กินส้มตำก่อน
โอเคได้ไปปิดน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้เพิ่นสิ เมนูอาหารทะเลแล้วพี่น้องเลย กุ้งปูม้า เสร็จแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวตะลวก เพิ่นสิตำบักหุ่งนำ ไอ้เบิ่งดู เสียงรถสิบล้อเขาเจ้าแล้วพี่น้องเบิ่งโอ้แต่แซ่บเด้อ อืมพี่น้อง เจ้าแก่ดิน ดินครับดิน เต็มรถพี่น้องเลย แม่นั่นหมอยังนั่น
เอาต้มอุ่นต้มไก่
โอ้มันอุ่นต้มไก่ อืม เอาพี่น้องบัด
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องมามากินส้มตำน้ำกันจ้ะ ส้มตำปูม้ากุ้งสด ตัวบักใหญ่ มันจะไปไปใช้อยู่เพื่อนมันมือ
เมื่อยมันเลย
เมื่อยอยากพักผ่อนพี่น้องเมื่อยเมื่อย จะไปก็ไป
อืม
มันน่ายุดพอดี
ต้องใส่กินต้องมาสินอนอะไรพวก จะเป็นยังไง
น้ำบ่ไหลน้ำเท่าไหร่ น้ำกับบ่ไหล
เออกันเจ้าอีซักผ้าผ้าไปปั้นอยู่ร้านก็ได้
ไปหยอดเหรียญแล้วเนาะ
ไปหยอดเหรียญเราก็ได้น้ำมันบ่ไหล
มันไหลอยู่มันไหลคอยมันบ่พอที่ซักผ้าได้อะนะ
อืมเขาไปหยอดจำได้บ่หอเก่าเฮาได้กี่
บ่ตามเป็นอันนี้นะอยู่ในคำหวนอย่างนี้
มันใหญ่อยู่บ่ล่ะ
เรื่องสับลาด
โอ้
หยอดทิ้งไปแล้วล่ะ สองชั่วโมงจะไปเอา น้ำมันไหลคอย น้ำมันบ่พอใส่พี่น้อง อันนี้ทูนพี่น้องเคยกินมัน
เป็นรสชาติอะไรแม่
รสชาติก็จางๆอืมต้มไก่
เพื่อนครับอันนั้นคันบัวบ่
อุ่นต้มไก่
อืม อืมแล้วก็กินต้มเค็ม
วันนี้วันพระ พระใหญ่บ้าง วันมาฆบูชาบ่
อืม
คอยนะฟัน ฟันจะอุ้มเด็กหน่อยมา เด็กหน่อยจะหักจะหักข้าวขาว ฟันเห็นแต่เด็กน้อย เมื่อก่อนนะคะฟันว่าเด็กน้อยตกน้ำแล้วโดดลงไปซอยเขาเจ้า มันจะจมน้ำแล้วมันก็มุดลงไปดึงขึ้นมาเลยว่าสันได้ในความฝัน
คันฟันนั่นท่านในตีเลขแบบใดวะ
จัก
ม่วงสุกก็จะมีอยู่ครับ
ปรุงมันหม้อไก่นะเพราะเรา มันจะเค็มมันจะแห้ง
อ๋อลืม บ่มีตอนนะแม่ เจ้ากินหมดแล้ววะ
ว้าวไปปากเป็นอืม
ยายแล้วเขาเลี้ยงมันก็ไม่เห็นตอน
เออเพราะน้ำมันไหล
นั่นกินเขาแล้วเขาไปซักผ้าเนาะ
ซักแล้วบ่ซักบ่ได้ชุดนักเรียนมาหน้า เสื้อเปื้อนมานะ ถอดทิ้งไป กินให้เบิด มื้อนี้ไอไข้แหน่มื้อนี้คือสิแม่นเช้าแล้ว บ่ไอปานใดพี่น้อง นับเทื่อได้อยู่มื้อนี้
บนกล้องเราเป็น เจ็ดนาที
มาเนี่ย อันนี้นี่
ยิ้มไปนะ มองไปไปทางนี้
ไข่ไข่เต็มท้อง
ไก่บอก แดงน้อย ว่ากินเขาบอก
ไม่อยาก ไม่ได้จะกิน เอาปลากระพงออกมาแส่คนเนี่ย
อืม
ตู้เย็นนะ
เอาใช่ทำผิดกล้องแล้ววะ กินหมูแตก เอากินกุ้งโชว์กันผิดกล้องแล้วโอ้ไข่ทางไหนพี่น้องมาได้ไหม ไข่เลยพี่น้อง โอ้ยว่าจะกินยาแล้วว่าโอ้ยกินข้าววันนี้กินยา ลืมว่ามันเป็นยาหน้างาน
ฮะ
ว่าจะกินยาแล้วว่าโอ้สิกินข้าววันนี้ไม่กินยาหรือเปล่า กินพ่อว่าไม่กินยาได้
เล็บยาวตัดทิ้งแล้ว มันมัด
ก็อยากเก็บคอไปอยู่ไม่ค่อยเลย เอาโอเคแล้วแม่เนาะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ